โยแล้วซ่าสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Undawn นะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดในโลกที่ล่มสลายนะครับจากซอมบี้แล้วก็ในส่วนของหุ่นยนต์นะแล้วก็สัตว์ป่าติดเชื้อต่างๆนะครับตอนนี้เขาเปิดในส่วนของเซิร์ฟนอกเป็นที่เรียบร้อยนะเปิดแบบ global นะครับในส่วนของ store อเมริกาแคนาดาแล้วก็ออสเตรเลียนะได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับสามารถเล่นได้เลยนะครับทั้ง2แพลตฟอร์มนี้นะท่านผู้ชมนะแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะเวลาเราโหลดมานะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะโหลดมาเนี่ยอย่าลืมนะครับเปลี่ยนในส่วนของภาษาเครื่องมือถือของเราเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เปลี่ยนในส่วนของ time zone ให้เป็นอเมริกานะไปดูใน Google ได้นะครับว่า time zone อเมริกาเนี่ยมันเป็นโซนไหนนะครับแล้วก็เลือกเปลี่ยนมันซะนะท่านผู้ชมนะจะเข้าเกมได้นะครับไม่ต้องใช้ VPN ในการเล่นนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปครับมาวันนี้เราจะมาเล่นกันนะท่านผู้ชมนะในเซิร์ฟนอกนะครับส่วนเซิร์ฟไทยเนี่ยเขาจะเปิด เร็วๆนี้นะครับภายในเดือนนี้นะท่านผู้ชมนะภายในเดือนมิถุนายนนะครับ ไปคนดู let's go เฮ้ยมีเด็กน้อยวิ่งนี่มา ตึงเปรี้ยเกินไปไหมอ่ะ มา quest มันอยู่ฝั่งขวามือนะท่านผู้ชมนะมันบอกให้ go to roadside โอเค ใช้ roadside ใช่ไหม ไม่มีปัญหาครับพี่ fast travel ให้ไปที่ไหน นี่ไงเลเว่นโอเคไป let's go ตุ๊ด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 เอ้ยโกตรึงมาแล้วว่า fast travel มาแล้วนะท่านผู้ชมนะ Let's go be now I'm coming numbers to run roll มาแล้วว่ะ รอบนี้เขาปรับมาดีนะเขาปรับให้ได้สูงสุดในเกมนี้ถึง 90 frame rate ได้เลยนะท่านผู้ชมนะอันนี้ผมก็ปรับภาพสุดเนาะนี่ผมเปิดให้ดูนะครับผมเล่นบนมือถือ Lenovo Legion Duel 2 นะคนดูนี่เห็นไหมนี่ปรับภาพสุดเลยนี่ผมปรับภาพสุดแต่ว่า frame rate ผมปรับแค่ 60 พอนะครับเดี๋ยวเครื่องมันจะร้อนเกินไปอันนี้คือแบบโหดสุด <laughs> โหดสุดแล้ว serial load เลยนะท่านผู้ชมนะแต่เครื่องผมมันเย็นๆอยู่แล้ว Snapdragon 888พอดีพี่ก็ไปโมสเครื่องมานะท่านผู้ชมนะเครื่องพี่แบบจะเย็นจัดประหยัดจริงเปิดโหมด Rampage เล่นด้วยโอ้มันยังไม่60 frame rate นี่มาแป๊บนึงนะคนดูผมปรับเพิ่มสักหน่อยมันต้อง run 6ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยติ๊บว่ามันถึงจะโหดถึงจะตรึงไหนนะ นี่ 60 ไปเลย confirm เลยไม่ need it โอเค High Resolution ผมเอา off ไปแล้วกันนะมันจะได้แบบไม่กินน้ำหนักเครื่องมากนี่ โอเค ไปลุย มีลื่นๆลื่นๆคนดูนะ ลื่นไหลลื่นไหลไป แต่เราไปทำ quest กันนะฮะ โอเค เลเว่นนะครับ ใครอยากซื้อ gaming phone ก็ไปซื้อมาได้นะ gaming phone มันจะมีข้อดีนะครับท่านผู้ชมนะก็คือแบบว่ามีระบบระบายความร้อนที่ดีนะมีพัดลมในตัวอะไรพวกนี้นะครับของตัวของผมนี่มันมีพัดลมในตัวเนาะมันเลยทำให้เครื่องมันค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ อันนี้ผมต่อเมาส์คีย์บอร์ดเล่นเอานะคนดูนะวิธีการต่อเมาส์คีย์บอร์ดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับไปดูกันได้นะครับเล่นง่ายขึ้นนะครับเล่นสบายขึ้นนะ <coughs> ไปจ้า ตรงนู้นกันใช่ไหมโอเค ปั๊บมาคุยกับเจ้าตัวลุงนี้หน่อย <coughs> ลุงนวดครับ มาโอเคแคมป์อ๋อมีระบบแคมป์ด้วยนะท่านผู้ชมนะ apply ระบบแคมป์นะครับโอเค very good ไหนไปตรงไหนต่อนะครับต่อไปให้ไป Redwood ใช่ไหม Survival Adventure นี่ mission มันจะมี mission หลายอย่างนะครับให้เราได้ทำนะครับ อันนี้เป็น Survival อันนี้ Adventure Guide นะฮะ Quest นี่เอาเป็น main quest นะมันจะมี main quest กับ side quest นะท่านผู้ชมนะโอเคมันให้ไปตรงนู้นใช่ไหมโอ้โหไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ยคนดู จริงๆเรารถได้ไหมเดี๋ยวเราเรียกรถนะฮะท่านผู้ชมนะปุ่มเรียกรถจะอยู่ด้านล่างนะครับด้านล่างซ้ายมือนะ ไปเราจะไปทำ quest กันนะฮะ โคตรโหดโคตรตรึงไปเลยจ้าเกมนี้เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะเป็นเกมออนไลน์นะครับ ส่วนเซิร์ฟไทยเนี่ยเขาจะมาเปิดไวๆนี้นะท่านผู้ชมนะประมาณเดือนนี้แหละนะครับยังไงก็รอติดตามข่าวด้วยนะครับในเว็บไซต์ Garena Undawn นะท่านผู้ชมนะ แต่เกมนี้พัฒนามานานมากตั้งแต่ปี 2021 นะมันก็ไม่นานหรอกนะก็ถือว่าแบบใช้เวลาพอสมควรนะประมาณปีกว่าๆนะแต่รวมที่เขาพัฒนามานี่ก็ถือว่าใช้เวลาอยู่นะครับ ไปว่า ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะพัฒนามาประมาณปี2ปีแล้วนะท่านผู้ชมนะ เราจะขับไปแคมป์แล้วนะครับนี่เดี๋ยวผมจะมาแวะฟาร์มให้ทุกคนดูนะครับนี่ฟาร์มแถวนี้นะ map ค่อนข้างใหญ่นะครับ map ก็จะเหมือนแบบว่าแนวเกมทั่วไปนะที่เราเคยเล่นนะครับพวกแบบแนว Survival อะไรพวกนี้นะครับนี่เห็นไหมนี่นะครับนี่ map ค่อนข้างใหญ่นะใหญ่เลยนะคนดูไม่ใช่ค่อนข้างใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะลงนะครับแล้วก็ไปแบบว่าใส่เดี่ยวให้ดูนะครับคนดูกับพวกซอมบอย เปลี่ยนปืนก่อนเลย อุ้ยเฮ้ยมีคนมาฟาร์มแถวนี้ว่ะ เอาว่ะ no scope สักหน่อย no scope เฮ้ย โอ้ยกลางคืนแล้วซอมบี้มันจะโหดนะคนดูระวังให้ดีนะครับ กระสุนเราก็สามารถที่จะ craft ใช้งานเองได้นะหรือว่า drop จากพวกซอมบี้นะมันจะมีองค์ประกอบในการ drop อะไรพวกนี้นะครับ โอเค เฮ้ย ซอมบี้ซอมบี้ ผมเคลียร์ซอมบี้ก่อนผมพอดีผมจะมาหาของด้วยนะครับนี่ซอมบี้มันก็จะ drop ของพวกนี้นะอยู่นะฮะท่านผู้ชมอยู่ตรงพื้นนะครับ โอเค ไอ้ต่อเมาส์คีย์บอร์ดมันจะเล่นง่ายขึ้นนะฟาร์มง่ายนะครับเวลาเราเล่นนะครับ แบมโกโนดโกตรึงโอ้ย บอสใหญ่ ยิงก่อนเลย เฮ้ยโอ้โห อันหนึ่งมันมีบอสตาม map นะกลางคืนบอสมันออกนี่มา ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนสวยสวยสวยพี่ เฮ้ย มันไปไหนวะโอ้โหมันกลับไปที่เดิมเลือดมันเพิ่มคนดู เปลืองกระสุนไหมถามก่อน ตอนคืนทำไมบอสมันเกิดเยอะจังวะ แอร์เสย เอาว่าโคตรึง อย่าลืมครับปลอกกระสุนโห โอ้โหทำไมบอสมันออกมาบ่อยจังเลยวะคนดูเอา ผมว่าผมจะเลิกฟาร์มแล้วนะอย่างนี้นะ <laughs> บอสมันออกมาบ่อยโพดนี่ปลอกกระสุนอยู่นี่เต็มเลยนะครับคนดูนะไอปลอกกระสุนกระดินปืนเอาไว้ครับเจ้าตัวกล่องกระสุนอะไรพวกนี้นะครับ ผมจะกลับไปนะครับในการ ไม่อยู่ดีกว่าเดี๋ยวเตรก มันมองไม่เห็นเราว่ะตัวนี้ this area เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียกรถก่อนคนดูเฮ้ย <laughs> ซอมบี้กับกวางมันไล่กันทำไมวะ งงเนาะ ผมกลับก่อนนะครับแล้วเราไปทำ quest นะฮะจริงๆในเกมนี้มันจะมีหุ่นยนต์ด้วยนะฮะเอ้ยมีผู้เล่นคนอื่นเต็มเลยนะครับใน map นะ เอาว่าใน map ก็สามารถที่จะตัดต้นไม้อะไรพวกนี้ได้นะครับเกมนี้นะ ก็ถือว่าค่อนข้างให้อิสระผู้เล่นพอตัวนะครับ เดี๋ยวเลี้ยว มันให้เลี้ยวไปฝั่งนี้มา ไหนดูดีๆนะมันจะมี quest หลักกับ quest รองนะครับอยู่นะครับ นี่มาแล้วโอ้ผู้เล่นอยู่ตรงนี้กันเต็มเลย โอเค ไหนมันให้มาทำ quest ตรงนี้ใช่ไหมโอเค let's good boy Signal Tower อ่ะ
Doing here?
quest สัญญาณนะครับให้มันขึ้นไปด้านบนใช่ไหมโอเค ไปเลยเด็กครับหัวหน้า
Do you copy?
แป๊บหนึ่งน้อง
Copy, Sherry. How are you able to contact me?
ไปขึ้นครับ
The signal tower is still down.
โหไกลเหมือนกันนะเนี่ย
Enhance the signal. You're equipped with our most advanced
เอาว่าโคตรโหดโคตรตรึง ไกลแค่ไหนก็ไปถึงครับคนดู
We might be contact even when the reception is weak.
เชื่อพี่
But it's always better to have
ไม่ว่าเจอสูงแค่ไหนก็ไปถึง ไม่มีคำว่าสูง ว่าได้ที่ใจถึง
Hello, Sherry?
จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนเว้ยโคตรโหดร้องเพลงเฉยๆร้องเพลงชิวๆอ่ะเอาว่าโคตรตรึงโคตรตรึง มาเลยครับพี่สวยครับพี่ มาตรงนี้ อ๋อมาจุดนี้ก่อนนะครับเป็นbroken signal tower นะท่านผู้ชมนะเสาส่งสัญญาณนะครับ repair นะครับซ่อมทีละจุดก่อนนะ น้องน้องมายืนเฉยๆทำไมอ่ะเก๊กาไหมเนี่ย เอาว่าซ่อมแล้วหนึ่งจุดนะครับได้รับสัญญาณแล้วประมาณจำนวนหนึ่งนะเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปอีกนะเนี่ยมันมีหลายชั้นมากเลยเนี่ยสองชั้นนู่นนะ โอเค เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเอา ทำตรงนี้ก็ได้เหรอ มันแค่นี้เหรอ ฮะอ๋อต้องขึ้นไปอีก โอเค
I've restored the signal tower and downloaded the data for this area.
ไปจ้า
I'll have Alexei deliver the raw material workbench to you
เฮ้บวย
Before that,
มาแล้ว โอเค
gather some advanced raw materials first.
จุดนี้ ฝั่งนี้ เฮ้ยได้รับของอะไรอ่ะโอ้ไอ้ toolbox ว่ะ ผมว่าน่าจะมีของอะไรอยู่นะท่านผู้ชมนะ คิดว่า กูจอบแมน
I
โถตรึงนี่รับของสักหน่อย pick up อโอ
tokens over. Let me check what's in the box.
เค แล้วหนึ่งนะเมนู ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย อ๋อ นี่จบ chapter ที่1นะฮะท่านผู้ชมนะ โอเคใช้ของเลยนะครับ ไป ที่จริงมันมีโหมดอื่นให้เราเล่นด้วยนะท่านผู้ชมนะนี่โหมดอื่นให้เราเล่นนะครับ Survival Path เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่เป็นรับของรายวัน เดี๋ยวผมจะให้ดูนะท่านผู้ชมนะ ผมจำไม่ได้ อันนี้เป็นระบบ trade นะครับ นี่มีระบบ trade ด้วยนะ ซื้อขายของอะไรพวกนี้นะปรุงปืนอะไรอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมมีระบบ trade นะ trade ของนะ trade ปืนสนงสไนอ่ะเฮ้ย เหมือน WarZ เลยว่ะ แล้วก็มีส่วนของ perk นะ perk นี่น่าจะเป็นรับของเหมือนกันนะ รับของรายวันนะครับ สะสมของรางวัลอะไรพวกนี้นะครับ นี่ แล้วก็เป็นในส่วนของโหมดต่างๆ claim reward อะไรพวกนี้ battleground online อะไรอย่างงี้นะครับ feature เนี่ย ดูนะท่านผู้ชมนะนี่ผมเปิดให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างเฉยๆนี่ก็เป็นระบบการเติมนะ แล้วก็ มันมีโหมดไหนให้เล่นอีกวะ ผมจำได้อะจำไม่ได้อะ เดี๋ยวกำลังนึกอยู่ นี่ equipment นี่เป็น Battle Pass Tournament Tournament ตรงนี้เปล่า อ๋อ นี่ไง โหมดตรงนี้นะ Tournament นะท่านผู้ชมนะ โหมด Tournament เป็นอีเวนต์นะครับ นี่สามารถเล่นโหมดอื่นได้นะผมเปิดให้ดูนะครับ มี Raven นะฮะ แล้วก็ Elite อย่างเงี้ย นะครับ มี Friday นี่มีช่วงเวลาในการเข้าเล่นนะท่านผู้ชมนะ นี่ Base Camp นี่เห็นไหม อ๋อ เป็นช่วงอีเวนต์นะครับ แล้วก็ Training Match อย่างเงี้ย อ๋อ โอเค solo match อ๋อ นี่ training match แต่ผมลองลงไปเล่นให้ดูหน่อยแล้วกันนะ team match เลยแล้วกัน auto match นี่กด auto match ไปเลย auto matching เฮ้ย จริงๆเราจอยเข้าห้องคนอื่นได้นะ จอย Request Join ไม่ได้ แม่งเข้าห้องใครไม่ได้เลย โซโล่เหรอต้องไม่เล่นโซโล่เหรอโซโล่ก็ได้แป๊บนึงนะคนดูเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับนี่ทัวร์นาเมนต์อยู่ด้านล่างนะครับ ป๊าบอย่างงี้ Training Match โอเคโซโล่เลยแล้วกัน random นี่มันจะมีด่านขึ้นมานะครับให้เล่นนะ random solo match แล้วกัน ระหว่างรอ นี่มันค้นหาเองนะครับ ระหว่างรอเราก็เดินไปใช้ชีวิตของเราไปนะ ปั๊บลงไปดีๆครับ เฮ้ยมาแล้วว่ามาแล้วว่า match success teleport มาแล้วว่ามาแล้วว่า teleport มาแล้วนี่ training match อันนี้เป็นแบบ PVP หรือเปล่าวะผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบ PVP นะคนดูนะ เออนี่เป็นระบบ PVP ยิงกันนะครับยิงกันได้นะครับ เอาว่ะเอาว่ะ วันหนึ่งเปลี่ยนปืนก่อนเลย แล้วก็ผมจะเปลี่ยน ตรงนี้นะครับ เป็นเลือดก่อนนะ bandage โอเคมา แล้วน้องจะรู้ว่าพี่ตรึงแค่ไหนรอ player มานะครับครบ8คนเฮ้ยมาแล้วว่ะ3 2 1ไป โคโนดโคตรึงเอาว่ะ อันนี้มันให้ยิงกันแน่นอนเลยนะคนดู อยู่ไหนกันจ้าสุดหล่ออันนี้เป็นแบบ PVP นะ PVP เป็นโหมด PVP อะไรวะไปไหนกันหมดวะเนี่ย เอ้วแมน ไม่ออกเลยนะฝั่งนู้นนะ อันนี้จะเป็นแบบ PVP ด้วยคนดู ไปลุย นั่นไงผู้เล่นคนอื่น เอาว่ะยิงแล้วยิงแล้ว มาดิมาดิ อุ้ยโอ้ยดาวดาววัตไรฮิก กูร่วง เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยโคตรโหดโคตรตรึงไอ้พวกนี้ ชีสชีสเอาดิเอาดิ สวยสวยเพื่อน เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยอันนี้มันเล่นเป็นอยู่นะอันนี้เป็นแบบ PVP นะครับท่านผู้ชม เรียบร้อย อันนี้เป็นในส่วนของ PVP นะครับแต่ผมจะออกนะครับท่านผู้ชมนะ ออกไปเล่นโหมดอื่นให้ดูบ้างนะครับ Creep Time โอเค continue นะครับมันจะเหมือนแบบแนวเล่นแบบเหมือน PUBG เลยนะคนดูนะ โอเค left มาเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับในส่วนของโหมดอื่นนะมันมีโหมดลงดันด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมีแบบลงดันด้วยนะครับ นี่มี New Mode อะไรพวกนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ New Mode นะอย่างนี้ ตอนนี้เป็น Training Match อยู่นี่นะครับ แล้วก็โหมดBase Camp อะไรพวกนี้นะครับ ไปดูได้นะ อีเวนต์รายวันนะครับ อันนี้น่าจะเป็น เมื่อกี้เนี่ยเล่นแบบไหนว่า Training Match ไปใช่ไหมคนดูเดี๋ยว cancel cancel เดี๋ยวเรานี่นะวิธีเข้ามานะท่านผู้ชมนะนี่มุมบนนะครับมุมบนขวามือนะครับ กดลงมาปุ๊บแล้วก็มันจะมีส่วนของ ทัวร์นาเมนต์นะครับทัวร์นาเมนต์เล่นแบบทัวร์นาเมนต์นะ นี่ก็มีให้เล่นหลายโหมดนะครับ Base Camp อะไรพวกนี้นะครับนี่เห็นไหม แล้วก็โหมดอื่นนะเต็มเลยนะครับLevel 2 Low Join Event อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มา เฮ้ยเดี๋ยวรู้สึกว่ามันจะมี map ให้เราเลือกนะ random อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Central Mall นี่เวอร์ซอโอเค ไป ลุย จริงๆมันมีแบบว่าโหมดอื่นด้วยนะ ที่ผมเคยเล่นน่ะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างรอนะครับท่านผู้ชมนะ ปั๊บ ระหว่างรอนะครับ แมตช์มานะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวUndawn นะท่านผู้ชมนะ ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ มีให้เล่นในส่วนของ Open World แล้วก็แมตช์แบบยิงกันแบบนี้ด้วยนะฮะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับ คนดูไปเล่นกันได้นะ สนุกนะครับเกมนี้นะ สำหรับวันนี้พี่โค้กตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้เตือนกับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคอตรึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10%ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย